ติดตามข่าวภาคค่ำกันต่อนะคะ เจ้าหน้าที่ค่ะเร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านตำบลอีปานอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่ได้รับผลกระทบน้ำในคลองอีปานเอ่อล้น และไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชนค่ะ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 45 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสุราษฎร์ธานีและท้องถิ่น ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านหลังน้ำในคลองอีปานเอ่อล้น และไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชน ในพื้นที่อำเภอพระแสงตอนล่าง ส่งผลให้บ้านบางหยดหมู่ที่ 2 8 และ 10 ตำบลอีปานอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับผลกระทบ นายจำนงนวลผอมผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 กล่าวว่าพื้นที่บางหยดเป็นที่ลุ่มรับน้ำนะคะที่ไหลจากตำบลบางสวรรค์ก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำตาปีทำให้ขณะนี้ระดับบนถนนสูงกว่า 1 เมตร และในที่ลุ่มสูงเกือบ 2 เมตร มีประชาชนกว่า 60 ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนต้องอาศัยบริเวณชั้น 2 ของบ้าน และประชาชนที่มีบ้านชั้นเดียว ต้องยกทรัพย์สินภายในบ้านขึ้นสูงเหนือระดับน้ำก่อนจะย้ายมาอยู่บ้านญาติ และศาลาประชาคมหมู่บ้านที่ทางชุมชนเตรียมไว้ สำหรับสถานการณ์น้ำในอำเภอพระแสงมีน้ำท่วมพื้นที่ 18 หมู่บ้าน 6 ตำบล ราษฎรเดือดร้อน 479 ครัวเรือน ระดับน้ำแม่น้ำตาปีวัดได้ 7 เมตร 47 เซนติเมตร ยังต่ำกว่าระดับที่แจ้งเตือนไว้ คาดว่าถ้าฝนไม่ตกเพิ่มจะเข้าสู่ภาวะปกติใน 2-3 วันค่ะ